เปิดคลิปมาเห็นข้าวต้มแบบนี้ แต่เราจะไม่ได้มาทำข้าวต้มกัน แต่วันนี้จะพาทำพริกเจียว พริกเจียวนี้สามารถนำมาปรุงก๋วยเตี๋ยว เพิ่มลงไปในข้าวต้ม โดยเฉพาะก๋วยจั๊บญวน เพิ่มความเผ็ดความฟิน วิธีทำก็ง่ายมากๆ ส่วนผสมน้อย มาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลย ส่วนผสมที่ 1 น้ำมันพืช 200 กรัม หรือว่า 1 ถ้วยตวง กระเทียมสับ วันนี้ใช้กระเทียม 1 หัวใหญ่ประมาณ 50 กรัม ส่วนผสมที่ขาดไม่ได้ พริกป่น 100 กรัม มาลงมือทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรก ตั้งกระทะใส่น้ำมันพืชลงไป ไม่ต้องรอให้น้ำมันร้อน สามารถใส่กระเทียมสับลงไปได้เลย ค่อยๆ ผัดกระเทียมไปเรื่อยๆ จนได้สีเหลืองสวย ผัดไปประมาณ 1-2 นาที กระเทียมก็จะสุกสีเหลืองสวยประมาณนี้ หลังจากนั้นให้ปิดเตาแก๊สได้เลย สิ่งสำคัญที่สุดหลังจากปิดแก๊สเรียบร้อยแล้ว ใส่พริกป่นลงไปทันที แล้วคนให้เข้ากันอย่างรวดเร็ว วันนี้อยากจะเพิ่มความหอม ก็เลยเพิ่มพริกไทยป่นลงไปอีก 1 ช้อนโต๊ะ คนผสมให้เข้ากันดี หลังจากนั้นพักไว้ให้เย็น เก็บใส่ภาชนะหรือขวดแก้วที่ทำการฆ่าเชื้อมาแล้ว เก็บได้เป็นเดือนๆ เลย ก็เป็นอันเสร็จแล้วกับการทำพริกเจียว ทำง่ายแบบนี้ส่วนผสมก็น้อย ทำเก็บไว้ติดบ้านกันเถอะค่ะ ถ้าชอบวิดีโออย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย